สวัสดีครับทุกคน นี่คือผมนะครับนายนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม One Punch Man The Strongest ให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้เกมนี้ก็แจกเยอะมากเลยนะทุกคนวันนี้จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะ ก็แจกหลายอย่างกันทุกคน เยอะมากครับทุกคน ที่ที่เขาแจกนะทุกคนนะ ก็เยอะใช้ได้นะครับทุกคน เอาไปนะเมื่อกี้ วันนี้จะมาสุ่มให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ เป๊ะทุกคนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ จะไปสุ่มให้ทุกคนดูกันนะครับวันนี้ก็จะไปสุ่มแบบ ของดีๆนะทุกคนให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็นของที่แบบว่า ทุกคนต้องอยากได้แน่นอนเลยนะครับทุกคนก็เราก็จะไปรับโคกกันเราก็จะไปรับ quest ก่อนนะครับทุกคน ก็ผมไม่เข้าตรงนี้นานแล้วนะ ลืมนะ ทุกคน เราก็พลาดเป็นทุกคนเราก็ลืมเป็นนะทุกคนนะ ทุกคนพลาดกันได้นะทุกคนเนาะ ก็วันนี้ผมลงคลิป Free Fire ไปนะครับ ถ้าใครอยากดูนะครับก็เข้าไปที่ช่องผมได้เลยนะครับ กดไปว่านายว่างมากนะครับทุกคนก็จะได้เห็นคลิปหลายๆคลิปที่ผมลงไปนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับปลา เกมต่างๆนะครับทุกคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่าลืมกดอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน เอาละครับผมก็มีตัวแดงอยู่ อ่า กี่ใบนะ สิบห้าใบนะผมก็จะไปสุ่ม เอ่อนี่ก่อนดีกว่าครับสุ่มสับไทยนะทุกคนนะไป หุยไม่ถูกใจไหมทุกคน พอดีพอดีดี ดีดีเลยนะครับทุกคน ถือว่าดีเลยนะครับทุกคน ว้าว ถือว่าดีเลยนะครับทุกคน ถือว่าดีเลยนะครับทุกคน ผมไปแลกอันนี้มา ป่ะ ไปดูครับว่าเรามีอันนั้นกี่โอ้สี่อันเลยนะทุกคน ป่ะได้เวลาสุ่มละ ไปรับแรกไปให้หนึ่งครั้งก่อน
もう俺たち C 級の出る幕はない。
โอ้ยฟูเนลเรา ไปเขาสิครั้งไปไปทีเผลอ โอ้บอลทองครับทุกคนสวยสวยบอลทอง อ่าชอบจริงๆนะครับทุกคนบอลทอง เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ไม่มาเลยนะครับทุกคน ไป รอบต่อไปครับทุกคน โอ้ทุกคนครับไม่ได้เลยครับ โอ้ไม่เป็นไรครับทุกคนไปชุดพิเศษดีกว่า มาครับทุกคนรอบสุดท้ายนะก็จะเป็นตัวแดงนะครับทุกคนก็แบบ ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมจนนะทุกคนนะ มา จะมาเริ่มไปเลย สิบครั้งปฏิบัติ ขอ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวก็ได้นะคะ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์
歯向かった者は必ず消すのが我。
โอ้โหไม่ได้เลยนะครับทุกคนเกลือมากครับทุกคน ถือว่าเกลือนะทุกคนนะ มันเกลือจังอ่ะ ลงไปลงไป
何それ、くだらないな。
นี่เป็นแบบใหม่ใช่ไหมครับทุกคน เราจะลองไปเล่นกันนะครับทุกคน ขอทีมแป๊บนะครับ ไป เฮ้ยจะขอได้กลับบ้านทำไม ผมพาลาทวน ให้เด็กผมเปิดก่อนเลยนะ นี่เด็กผมเปิดอาจจะชนะเลยนะครับทุกคน เฮ้ย ถือว่าโหดเลยนะครับทุกคน มันเก่งจังงานทุกคนครับมันเก่งมากๆเลย
形状記憶玉金。
ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับทุกคนแต่มันก็ยังสู้ผมไม่ได้หรอกครับ มันกับผมคนละชั้นกันนะทุกคน มันก็จะยาวๆไปครับทุกคนก็จะไปเรื่อยๆนะทุกคนนะไม่มีอะไรมากนะทุกคน อ่าอะตอมิกซามูไร อุ้ยสนามบินเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะเนี่ย เจ็บนะพี่น้อง ได้เร็วเดี๋ยวเจอกันนะพี่น้อง มันต้องเจอผมครับมันต้องเจอผม วันนี้เจอผมครับทุกคน มากระหวานตีมันไป สวย กระหวานสวยเลยครับทุกคนจังหวะนี้ หน้ากากหวานตีเยอะมากครับทุกคนหน้ากากหวานตีเยอะมาก ใครเดีย อะตอมิกละกัน ตามด้วยด้วง อาชูราคาบุโตะ ดวงนี้ผมได้มาตั้งแต่ต้นที่ผมเล่นเลยนะทุกคน ที่ว่าเป็นตัวที่โกงมาก ผมได้ตัวแรกเลยครับทุกคนดวง ตอนลงมาจะเป็นเด็กนะต่อมาก็จะเป็นเอ่อ ดาร์กชายแล้วก็เป็นตัวอะไรไม่รู้สักตัวเลยนะครับ ไม่แน่ใจนะนะ ไปซะจะมีท่านเมสไม่ใช่แมทนี่ว่ะ ผิดนะทุกคนขออภัย มา
みんなが俺の肉体を見ている。
อันลอยหำดำ
見ている。
ไป จังหวะนี้ครับทุกคน เอ่อต่อไปบนทอง ต่อด้วย ราชานันฟ้านะครับราชานันฟ้าผมเอามาบัฟทีมนะทุกคนนะ ราชานันฟ้ามันช่วยหลายอย่างเลยนะครับทุกคน ช่วยเป็นตัวดีตัวหนึ่งนะทุกคนราชานันฟ้า ท็อปเซิร์ฟจีนเห็นหลายคนก็ใช้นะครับทุกคน ไปตามได้นะครับ โอ้ยได้ของเยอะเลย เด็กผมมีของ
何それ、くだらないな。
เมทันไหน ทุกคนครับผมเจอของโหดแล้วครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยบูไฟครับต้องวันนี้บูไฟ เราจะไม่เราจะไม่ทำอะไรถูกไฟนะครับเพราะถูกไฟเป็นการทำนะทุกคน มันก็จะตายนะทุกคน อืม บูไฟไม่สตางค์นั่นหรอบูไฟไม่สตางค์นั่นหรอ อุ้ยหกตายบาทบาทบืด อืมเจ็ดหมื่น ทำไปทำไมงั้นนะ อุ้ยนะคนเด็กน่ากลัวนะครับทุกคนอุ้ย เมทันไนท์โหดมากเลยครับทุกคน จัดวัดเด็ดจัดวัดเด็ด ทุกคนครับ จังหวะนี้ครับทุกคน ยิง ตอนนี้เด็กติดสตันนะครับทุกคน จัดการเมทันไนท์เลย ต่อไปดักชายนะครับ จัดการ คุณปู่ แล้วก็จัดการตัวนี้ นี่เนาะตายแล้ว คุณปู่ไป แก ทำไมไม่ได้มาขึ้นมาแก แกพลาดแล้วแหละ ตอนนี้เหลือแค่เมทัลไนท์ตัวเดียวนะครับทุกคน
ミサイル発射。
โอ้ยขี่เป็นนาวุธครับทุกคนจังหวะนี้โหเป็นแสน ทุกคนโหดมากนะครับทุกคน ต้องกลัวไหมเนี่ย สุดเด็กเลยละกันทุกคน ไป ชนะครับทุกคน เยี่ยม very good good job จังหวะนี้ครับทุกคนสุดยอดไปเลย ไปครับทุกคน ไปที่เด็กของเราดีกว่า
何それ、くだらないな。
ว้าว
ラッシュラモード。あなたの意見が聞きたい。
僕は正義の味方だ。ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。僕は正義の味方。ヒうヒう先手必勝よ。ヒーローとやらを殲滅すれば地上う先手必勝よ。僕は正義の味方。
あなたのラッシュラモード。あな
何それ、くだらないな。
พ่อครับ วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคน ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ